กราบขอโอกาสถามปู่เจ้าค่ะ
มีอะไร ถามมา
ช่วงนี้โควิดระบาดจะทุเลาเบาบางไปเร็วไหมเจ้าค่ะ
ช่วงหน้าร้อน ตามที่ได้ฟังข่าวนะช่วงหน้าร้อน แรกๆที่โควิดระบาด พอหมดหน้าร้อนแล้วก็ทุเลาเบาบาง แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวเนาะ ตอนนี้
เจ้าค่ะ
ถ้า หมดหน้าหนาวไปแล้วก็คงจะ ทุเลาเบาบางคงจะดีขึ้น หมดหน้าหนาวไปแล้วก็หมดดอก มันหมดก็เหลือหน่อย มีอย่างนี้
ขอโอกาสเจ้าค่ะ และมีสมุนไพรที่ป้องกันได้ไหมเจ้าค่ะ
สมุนไพรก็ตามแพทย์ตามหมอเขาหมดแล้ว ช่วงนี้ พวกแพทย์หมอก็ทำงาน หนักเหมือนกัน ก็ต้องอาศัยโรงพยาบาลหมดแล้ว อาศัยแพทย์อาศัยหมอ อาศัยผู้เชี่ยวชาญ หมอทุกวันนี้ก็เก่งนะ โรคภัยไข้เจ็บก็ทันสมัย หมอก็ทันสมัยหมอก็เก่ง ก็คงจะมีวัคซีนอยู่หรอกมาป้องกัน ก็จะรักษาได้ มันก็เป็นธรรมดา ถ้าจะมองตามหลักความเป็นจริงเนาะ เพราะว่าร่างกายนี้เป็น รังของโรคก็ว่าได้ โรคก็คือสิ่งที่เสียดแทง เล่าร้อน แต่ว่าอาตมามีแต่ยากำลังใจ ยารักษาใจ ยาธรรมโอสถ รักษาจิตรักษาใจของเรา ยาภาวนา มีโยมคนหนึ่ง มาเล่าให้ฟัง เขาเป็นมะเร็ง เป็นโรคมะเร็ง โยมคนนั้นก็ทำบุญดีดี เป็นโรคมะเร็ง ไปตรวจก็เจอมะเร็งเลย ผมนี่ร่วงหมดนะ หล่นออกหมดเลยผม ก็ได้แต่นั่งร้องไห้ แล้วก็ วันหนึ่งเขาก็คงจะมีบุญ ก็นึกถึงคำสอน พระพุทธเจ้า นึกถึงคำสอนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ โยมคนนี้ชอบไปทำบุญ ชอบฟังธรรมะหลวงตามหาบัวนะ แกได้ยินได้ฟังธรรมะแกก็ปฏิบัติตามนั่งสมาธิ จะนั่งแบบ นั่งไปนานๆในความรู้สึก วันนั้นก็นั่งนานจริงๆนะ นานมาก น่าจะหลาย ชั่วโมงพอสมควร พอนั่งในขณะที่นั่งสมาธิ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ หรือว่าดูลมหายใจทำความรู้สึกอยู่กับลมหายใจ จิตใจพยายามไม่ฟุ้งซ่านไม่สายแต่ออกไปข้างนอก หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้ แกก็นั่งไปนั่งไป นั่งไปนานๆแล้วมันปวดมากเลย เหมือนกับร่างกายของเรามันจะแตกมันจะระเบิดนะ นั่งไปปวดมากเลยนั่งหลายชั่วโมง แกก็ไม่ได้บอกว่าชั่วโมงนะ แต่ว่ามากหลายชั่วโมงมากเลย ปวดมากเลย ปวด แล้วมีเสียง เหมือนกับระเบิดดัง ตุ้มเลย อาการปวดก็หายไปเลยกายเบา จิตระงับกายระงับลมหายใจเบาเบาหมดเลย อันนี้เขาพูดให้ฟังนะ เขามาหาอาตมา แล้วก็มีความรู้สึกว่า ตัวเองเดินออกไปข้างนอก มีความรู้สึกนะ แล้วก็มองมาเห็นตัวเองอยู่ มันเบา แล้วก็ได้ระลึกถึง คุณของพระพุทธเจ้า คุณของพระธรรมคุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ ระลึกถึงบุญกุศลคุณงามความดี ระลึกถึงผู้ที่ให้ธรรมะ โยมคนนี้แกชอบฟังธรรมะหลวงตามหาบัวมาก แล้วก็ปฏิบัติตาม ทุกวันนี้ก็ทำบุญตลอด อธิษฐานใจเลยตอนนี้ ทำบุญมาตลอด แล้ววันหนึ่งแกก็ไปตรวจว่าจะเจอโรคมะเร็งไหมว่างั้น พอดีไปตรวจปรากฏว่าเชื้อมะเร็งโรคมะเร็งไม่มีเลย หมอโรงพยาบาลพวกแพทย์พวกหมอดีใจด้วยไปทำอะไรมา หายากนะแบบนี้ ไปทำอะไรมา แกก็บอกพวกหมอพวกแพทย์ว่า ก็นั่งสมาธินานนาน นั่งไปมันเจ็บมันปวดแต่ว่าจิตใจแน่วแน่ไม่ลุกจากที่ มันมีเสียงเหมือนกับระเบิดดังปั้งเลย ตุ้มบ่เสียงระเบิดเนาะ เสียงปืนก็ดังปั้งเนาะ แล้วก็เบาเลยแล้วก็มีความรู้สึกว่าดีใจ ก็เลยมาตรวจ นี่แหละเรียกว่าธรรมะรักษาญาติโยมทั้งหลาย ถ้าเรารักษาธรรมธรรมก็จะรักษาเรา เรารักษาศีลศีลก็จะรักษาเรา ตอนนี้ก็ปฏิบัติตลอดนะ เขาจะตื่นตี 3ญาติโยมแถวบ้านหรือว่าสามีของเขาเรียกเขาว่ายังไงเรียกว่าแม่ชี ตามจริงก็ไม่ได้เป็นแม่ชีหรอก ก็ปฏิบัติอยู่บ้านทุกวัน เนี่ย ธรรมโอสถธรรมะรักษาใจ ถ้าใจดีแล้วอะไรก็ดี พูดก็ดี สติปัญญาก็เกิด จิตก็เบาสบาย นั่นแหละ อันนี้ก็เหมือนกัน ยาดีก็คือยาภาวนานั่น ครูบาอาจารย์ท่านก็ให้ภาวนา ถ้าเราเชื่อเรื่องกรรมกรรมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม นั่นนะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายกว่านี้ ก็อย่าได้ประมาท ในการดำเนินชีวิตของเรา มันเป็นธรรมดา ปุถุชนคนธรรมดา กลัวตายเป็นธรรมดา อาตมาก็กลัวตายเหมือนกัน แต่ก็ไม่กลัวหรอกกลัวก็ไม่กลัวนะ เพราะว่ายังไงมันก็ต้องตายอยู่แล้วเพราะว่ามีเกิดมีแก่มีเจ็บก็มีตายเป็นธรรมดา แต่ว่าตอนเรามีชีวิตมีลมหายใจอยู่เราจะทำอะไร วันคืน ล่วงไปล่วงไปขณะนี้เราทำอะไรอยู่วันคืนก็เคลื่อนคล้อย ชีวิตของเราก็น้อยลงทุกทีทุกที ชีวิตนี้มีแต่อยากจะสร้างประโยชน์ ให้พระศาสนา อยากจะให้กำลังใจศรัทธาญาติโยม เท่าที่กำลังสติปัญญาศรัทธาความเพียรเราก็ทำได้ เอาแค่นั้นแหละเด้อ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ได้มากราบนมัสการหลวงปู่วัดสว่างธรรมบันดาล ได้มาขอความเมตตาให้ปู่ท่านได้เมตตาให้กำลังใจในช่วงวิกฤตแบบนี้นะคะ แล้วก็กราบขอโชคลาภเกี่ยวกับอักขระยันต์ตัวเลข ให้ท่านผู้ชมด้วย สังเกตดูดีๆนะคะ จะมีโชคลาภ เพราะในช่วงวิกฤตแบบนี้ก็ต้องอาศัยโชคลาภเหมือนกัน แต่ก็ขึ้นอยู่ที่ดวงวาสนา ขึ้นอยู่ที่บุญวาสนาของแต่ละบุคคลด้วยนะคะ เพราะการดูอักขระยันต์อาจจะเห็นไม่เหมือนกันนะคะ จะมีโชคหรือไม่มีโชคก็อยู่ที่สายตาของท่านผู้ชมด้วยนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วย เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่แน่นอนนะคะ สำหรับโชคลาภอาจจะเข้าบ้างหลุดบ้างเป็นธรรมดา ท่านผู้ชมก็อาจจะสงสัยว่าทำไมถึงมีแผ่นอักขระยันต์นะคะ ท่านก็ได้เมตตาเขียนใส่กระดาษ A4 นะคะ เพราะว่า ช่วงนี้ปู่ท่านงดทำพิธีอยู่วัด งดรับแขกอยู่วัดนะคะ ก็เลยไม่มีกระเป๋ามาเจิม ไม่มีรถมาเจิมนะคะ ในช่วงนี้เพราะท่านงดรับแขกนะคะ ท่านก็เลยเมตตาเขียนยันใส่กระดาษ A4 เอาไว้เพื่อมอบเป็นที่ระลึกนะคะสำหรับคนที่มาทำบุญกับปู่ท่าน ขออนุญาตนะคะสำหรับท่านใดที่จะทำบุญบูชาวัตถุมงคล ตะกรุดนาคราชดอกใหญ่ พระราหูนาคราชหนุนดวง แล้วก็กำไลหินกำไลหยกกำไลปีเสียเสริมบารมี ขอให้ติดต่อไปที่เพจเปิ้ลราชสีห์วัตถุมงคลนะคะ แอดไลน์ได้ที่เบอร์ 0826456832 นะคะ แอดไลน์ได้ที่เบอร์ 0826456832 นะคะสำหรับปัจจัยบูชาวัตถุมงคล ก็โอนเข้าที่เพจเปิ้ลราชสีห์วัตถุมงคลได้เลยนะคะ ทางเพจเปิ้ลราชสีห์วัตถุมงคลก็จะนำมาถวายวัดสว่างธรรมบันดาล เพื่อร่วมสมทบทุนร่วมสร้างปู่ย่าท่าเสด็จนาคราชนะคะ ร่วมสร้างศาลาปู่ย่านะคะ ท่านผู้ชมช่องมะลิที่จะทำบุญบูชาวัตถุมงคล ทางช่องมะลินะคะ ก็แอดไลน์ไปที่เพจเปิ้ลราชสีห์วัตถุมงคลเลยนะคะมะลิก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมที่เป็นกำลังใจให้มาตลอดนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องมะลิ Channel ด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็อากาศหนาวแล้วนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมได้รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆนะคะ